Happy birthday to you. Happy birthday. เปิดไฟช่างหนุร้อยเพื่อนได้ดีขอบคุณว่างว่างวางร้อยเพื่อนมีความสุขอันนี้อันนี้อันนี้เจ้าภาพตัดมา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 โตอะไรอยู่ไหนเอาขวานมาเลยขวานอันนี้ได้ไม่ได้นม่ได้เนี่ยเอ้ามึงอย่าทำทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ตัดเลยตัดเลยอันนี้อันนี้ตัดได้นี่ม่มีหรืออ่ะ